มันย right, you know wow, ้อนใหม่ไงนะครับ oh, hey. oh, ้อยไอ้เงียบโวยใหม่แหลกโวยค่ยโอยมาบ่ก็ค่ยโอยคุยโอยโวยเงียบโอย้อ๊ยกดยิบตายโอยโอยคือเมรเลยโอยอยโอ

กัดตัวได้เขาตามใจว่ากัตัว oh, น yeah. ึงถูกเยอะกัดถูกด yeah, ้วยมาื้อเวลาเยอะกัดถูกด้วยโอ้ยโอ้ยยังมีความตกใจเลยเเพื่อนกู เอ้บอสมึงซื้อเกิดแบบเมื่อกี้ซื้อไอ้ขี้ซื้อมากระทืบแล้วไงฮะเดี๋ยวนะจะจะเอา